قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตาจากอิอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบ แด่พี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทั้งหลาย ที่กำลังติดตามรายการเสียงอิสลามอยู่ในขณะนี้นะครับ พี่น้องครับรายการเสียงอิสลามก็จะได้เป็นประโยชน์แก่พี่น้องทั้งหลายเพราะพี่น้องทั้งหลายอยู่ทางบ้านก็สามารถที่จะเปิดวิทยุนะครับหรือใช้สมาร์ทโฟนนะครับเปิดรับฟัง นะครับเสียงอิสลามซึ่งมีวิทยากรหลายท่านนะครับที่จะได้นำเสนอเรื่องราวดีๆที่มาจากอัลกุรอาน และมาจากคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับเรื่องที่ คุยกับพี่น้องไปแล้วนั่นก็คือความพิเศษของเดือนรอมฎอนนะครับเป็นเดือนแห่งอัลกุรอานนะครับเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานอัลกุรอานในเดือนรอมฎอน เป็นเดือนแห่งการถือศีลอดนะครับเพราะเดือนนี้ทุกคนนั้นจะต้องทำการถือศีลอดนะครับโดยที่การถือศีลอดเนี่ยพี่น้องลองพิจารณาดูดีๆนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้กำหนดแก่บุคคล ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในสถานะใดก็ตามในสังคม จะเป็นคนรวย นะครับ จะเป็นคนยากจนนะครับหรืออาจจะเป็นกษัตริย์นะครับหรืออาจจะเป็น ผู้ที่มีอำนาจ ในใน วงข้าราชการหรือใครก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเท่าเทียมกันเนี่ยจึงเกิดขึ้นนะครับสำหรับผู้ที่มีกะลิมะตุชชะฮาดะตัยนี มีการปฏิญาณว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้า นะครับยอมรับในการเป็นศาสนทูตของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเขาก็จะต้องทำการถือศีลอด สรุปได้ความว่าเขาจะเป็นคนร่ำคนรวยเขาจะเป็นคนที่ใหญ่โต นะครับ จะเป็นคนยากจนจะเป็นคนสถานะใดก็ตาม นะครับเขาก็จะต้องทำการถือศีลอดตราบใดที่เขาเป็นมุสลิมตราบใดที่เขาเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเดือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้โอกาส เรียกว่าเป็นโอกาสทองสำหรับผู้ศรัทธาทั้งหลายเพราะว่าประตูของบรรดาสวงสวรรค์ทุกบานเลยนะครับก็จะถูกเปิด ในเดือนรอมฎอนแล้วก็บรรดาประตูนรกก็จะถูกปิดในเดือนรอมฎอน การที่บรรดาประตูสวรรค์เปิดนะครับในเดือนรอมฎอน ก็เป็นการบ่งบอกว่าจะเป็นการต้อนรับผู้ที่ปฏิบัติคุณงามความดีทั้งหลายในเดือนรอมฎอน ไม่ว่าจะเป็นการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอด นะครับไม่ว่าจะเป็นการละหมาดซุนนะห์ต่างๆนะครับละหมาดตะรอเวียะห์ละหมาดวิเตรนะครับ หรือจะเป็นการละหมาดตะฮัจญุดการอ่านอัลกุรอานในยามค่ำคืนนะครับหรือการทำบุญนะครับการช่วยเหลือการทำซอดาเกาะห์หรือบริจาคต่างๆให้แก่บรรดาผู้ที่ยากจนทั้งหลาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคุณงามความดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนให้กับเขา แล้วเขาก็จะได้นำพาตัวของเขาเองเนี่ยนะครับไปสู่ประตูต่างๆของสวรรค์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับบรรดาคนดีๆทั้งหลาย พี่น้องครับเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งความยำเกรงด้วย นะครับแล้วก็เป้าหมายของการถือศีลอดนั่นก็คือเราก็จะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เราอดอาหารนะครับอดเครื่องดื่มนั่นก็คือนอกจากอดอาหารอดเครื่องดื่มแล้วเราจะต้องอดในสิ่งที่เราเอ่อเคยกระทำสิ่งที่เป็นพฤติกรรมในอดีตที่ผ่านๆมาที่เราได้เคยทำนอกเหนือจากเดือนรอมฎอน นะครับไม่ว่าจะเป็นการ โกหกไม่ว่าจะเป็นการนินทาการใส่ร้าย นะครับไม่ว่าจะเป็นการด่าทอนะครับหรือการทะเลาะวิวาทสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่บ่งชี้ถึงการไม่มีความตักวาไม่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น การที่เรา ถือศีลอดนะครับในเดือนรอมฎอนตั้งแต่ฟะญัร นะครับหลังละหมาดซุโบฮ์แล้วจนกระทั่งถึงเวลาพบค่ำนะครับ ได้เวลาละศีลอดก็คือเวลาอาซานมักริบนะครับ ในช่วงระหว่างนั้นเราก็จะต้องอดข้าวอดเครื่องอดอาหารอดเครื่องดื่มแล้วเราก็จะต้องไม่นินทานะครับไม่พูดเท็จไม่กระทำในสิ่งที่จะทำให้การถือศีลอดของเราต้องบกพร่องไปนะครับแล้วก็การที่ เราเป็นผู้ที่มีความตักวา มีความยำเกรงนั้นก็จะเป็นสถานะที่มีเกียรติที่สุดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คืออินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมแท้จริงคนที่มีเกียรติที่สุดในหมู่พวกท่านทั้งหลายนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คืออัตกอกุมคนที่มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนะครับและก็ความยำเกรงนั้นก็คือสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบรับการงานนะครับเป็นสาเหตุที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับการงานของผู้ที่มีความตักวาของผู้ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์ นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์นะครับอายะห์ที่ยี่สิบเจ็ดอัลลอฮ์บอกว่าอินนามะยะตะกับบะลุลลอฮุมินัลมุตตะกีนแท้จริง อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงรับการงานที่ดีจากบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงต่อพระองค์เท่านั้น นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ ว่าความยำเกรงนั้นน่ะคือสาเหตุที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับการงานของเรานะครับและอีกประการหนึ่งพี่น้องครับความยำเกรงนั้นคือสาเหตุแห่งการได้รับการอภัยโทษจากเอกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาไว้ว่านะครับยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวะกูลูกอลันซะดีดา โอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย จงยำเกรงอัลลอฮ์และจงกล่าวถ้อยคำที่เที่ยงธรรมเถิด ยุสลิฮละกุมอามาละกุมพระองค์จะทรงปรับปรุงการงานของพวกเจ้า นะครับนี่คือประการที่หนึ่งเลย ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะได้กล่าวต่อบรรดาผู้ศรัทธาว่าให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ นะครับแล้วพระองค์ก็บอกว่าวะกูลูเกาลันซะดีดานี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ พวกท่านทั้งหลายจงกล่าวถ้อยคำที่เที่ยงธรรมเถิด ยุสลิฮละกุมอะมาละกุมไอการที่เราได้กล่าวถ้อยถ้อยคำที่เที่ยงธรรมถ้อยคำที่ถูกต้องเนี่ยนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงปรับปรุงการงานของพวกเรา อะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหลักการของศาสนานะครับ เอ่อเป็นการที่เราจะต้องนำเอามาเพื่อที่จะได้ ตักเตือนพี่น้องของเรา การที่เราได้พูดในเรื่องที่ถูกต้องตามกิตาบุลลอฮ์ตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับยุสลิฮละกุมอะมาละกุมอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะทรงปรับปรุงนะครับการงานของของคนพูดคนนั้นเนี่ยนะครับให้ดีขึ้นวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุม แล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงอภัยโทษในบาปต่างๆให้แก่พวกท่านทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนะสิ่งที่เป็น ผลอันหนึ่ง เป็นสาเหตุ ทำให้เราได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้พูดในท้ายๆอายะห์ที่ว่า วะมันยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกอดฟาซะฟาวซันอะซีมา ผู้ใดใครก็ตามที่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แล้วแน่นอนฟาซะฟาวซันอะซีมาเขาได้รับความสำเร็จอันใหญ่หลวง นี่คือสิ่งที่เรานะครับจะต้องให้ความสำคัญ นะครับต่อ การยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับ เราจะเห็นคนใน สังคมของเรานะครับ การที่เราพิจารณาคนในสังคมของเรา เราไม่ได้ไปจับผิดคนหนึ่งคนใดนะครับแต่แต่ละคนย่อมรู้ สิ่งที่มีอยู่ในจิตใจของตัวเอง คนคนหนึ่งไปทำงานที่บริษัทนะครับแล้วอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับ ถ้าเขาไม่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมื่อเขาไปถึงบริษัทและในบริษัทนั้นอาจจะมีมุสลิมแค่คนเดียวก็คือเขานะครับเขาอาจจะละศีลอดเขาอาจจะกินอาจจะดื่ม นะครับในขณะที่เขาอยู่ข้างนอกหรืออยู่ในที่ทำงาน เขาสามารถที่จะกระทำได้เพราะการถือศีลอดเนี่ยมันเป็นอิบาดัตนะครับที่ ขึ้นระหว่างตัวเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นอิบาดัตที่อยู่ในใจเป็นอิบาดัตที่อยู่ภายในนะครับ เมื่อเราอยู่ต่อหน้าคนที่เป็นมุสลิมเขาอาจจะดูเราไม่ออกว่าเราถือศีลอดหรือไม่ หรือบางทีเราไม่ได้ถือศีลอด เราละศีลอดไปแล้ว แต่เราก็ยังสามารถที่จะโกหกสามารถที่จะบอกกับคนคนนั้นว่าเราเนี่ยกำลังถือศีลอดอยู่ ถามว่าคนคนนั้นเขารู้ไหมว่าเราถือศีลอดอยู่หรือเสียศีลอดไปแล้ว เขาไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกครับพี่น้องทั้งหลายเพราะว่า เอ่อเรื่องนี้มันเป็นเรื่องข้างใน แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับที่ย่อมรู้ว่าคนคนนี้กำลังถือศีลอดอยู่หรือคนคนนี้ได้ละศีลอดไปแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะอยู่ในสังคมมุสลิมหรือเขาจะอยู่ในที่ทำงานของเขานะครับเขาจะต้องทำตัวเสมอต้นเสมอปลายนะครับก็คือการถือศีลอดนะครับอย่างเข้มข้นและการรักษาละหมาดอย่างเคร่งครัดนะครับไม่ว่าเขาจะอยู่ในที่บ้านหรือไม่ว่าเขาจะออกไปอยู่ในสังคมแห่งการทำงานก็ตาม นะครับนี่ก็คือคุณลักษณะของคนที่อามานูคนลักษณะของคนที่มีความศรัทธาลักษณะของคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ แล้วใครก็ตามแต่ที่ เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกเอาไว้แล้วนะครับว่าเขาจะได้รับชัยชนะซึ่งเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ พี่น้องครับ ใครที่เชื่อฟังอัลลอฮ์นำเอาสิ่งที่อัลลอฮ์บอกมาปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิตกลัวอัลลอฮ์นะครับ กลัวอัลลอฮ์ ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ออกห่างจากข้อห้ามของอัลลอฮ์ เขาจะได้รับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ดุนยานี้เขาก็ประสบความสำเร็จ และ ในโลกอาคิเราะห์เขาก็ได้รับความสบายนะครับแล้วก็เชื่อฟังรอซูลหมายถึงเชื่อฟังปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอามาปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิตพี่น้องครับใครที่เอาแบบอย่างท่านรอซูลมาใช้ในการดำเนินชีวิตเขาจะประสบความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์เช่นเดียวกัน เราจะไม่เห็นคนหนึ่งคนใดเลยนะครับที่นำแบบอย่างของท่านรอซูลมาใช้แล้วเนี่ยเขาประสบกับความล้มเหลวเขาประสบกับความล้มละลายนะครับในขณะที่เขาดำเนินชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ ถ้าเรานำเอาสุนนะห์ของท่านรอซูลนะครับ สุนนะห์ง่ายๆเนี่ยนะครับเอามาใช้ในครอบครัวของเรานะครับเราช่วยเหลือภรรยาของเรานี่ก็เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลนะครับช่วยซื้อกับข้าวกับปลาในช่วงเดือนรอมฎอนช่วยเตรียมอาหารในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับช่วยปูโต๊ะอาหารในช่วงเดือนรอมฎอน นะครับแล้วก็กินอาหารเสร็จแล้วก็ช่วยยกถ้วยจานที่กินอาหารแล้วเนี่ยนะครับเอาไปเตรียมล้างนะครับหรือล้างช่วยกันทำคนละไม้คนละมือนี่เป็นสุนนะห์ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นสุนนะห์ที่เราสามารถที่จะกระทำได้ในเดือนรอมฎอนเพราะจะได้รับคุณงามความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราทำให้ สุนนะของท่านนบีมาใช้ในบ้านเราเนี่ยเราก็จะเกิดความรักนะครับเกิดความอบอุ่นนะครับเกิดความเหนียวแน่น ให้เกิดขึ้นระหว่างสามีและก็ภรรยาที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน เราก็จะได้เป็นต้นแบบนะครับเป็นแบบให้แก่บรรดาลูกๆทั้งหลายเมื่อลูกๆถามนะครับก็ได้ชี้แจงให้เขาฟังนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็น สุนนะห์เป็นแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับและสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละก็จะทำให้ชีวิตครอบครัวของเราเนี่ยดีขึ้นในวันข้างหน้านะครับนี่ก็เป็นความยำเกรงเป็นสาเหตุที่จะทำให้เราได้รับการอภัยโทษเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้รับชัยชนะนะครับซึ่งเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ และอีกประการหนึ่งพี่น้องทั้งหลายความยำเกรงคือสาเหตุที่ทำให้หลุดพ้นจากปัญหาได้รับปัจจัยยังชีพนะครับยังไม่สามารถที่จะคณานับได้เลย นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกไว้นะครับในซูเราะห์อัตตอลากนะครับอายะห์ที่สองและที่สามบอกว่าวะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครจา และผู้ใดก็ตามที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ พระองค์ก็จะทรงให้ เขาเนี่ย นะได้รับทางออกจากปัญหาเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจะมีปัญหาเรื่อง ดุนยาจะเป็นปัญหาเรื่อง ที่ทำงานจะเป็นปัญหาเรื่องครอบครัวจะเป็นปัญหาเรื่องลูกนะจะเป็นปัญหาเรื่องธุรกิจหรืออะไรต่อมีอะไรอีกมากมายหลายปัญหาก็ตาม แต่ถ้าเรามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเราได้เวลาเราละหมาดนะครับละหมาดแล้วเราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นได้ช่วยแก้ปัญหา ขอต่อพระองค์นั้นให้ช่วยหาทางออกของปัญหานี้ให้ นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับท่านก็จะได้รับการแก้ไข ปัญหานั้นจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอะไรครับก็เพราะท่านนั้นเข้าใกล้อัลลอฮ์ใกล้ชิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ เราจะเห็นว่าผู้คนที่ฆ่าตัวตายผู้คนที่กระโดดน้ำตายนะครับผู้คนที่กระโดดสะพาน นะครับฆ่าตัวตายหรือแขวนคอตายที่ออกข่าวในช่วงโควิดเนี่ย พี่น้องทั้งหลาย นั่นแปลว่าเขาไม่ได้อยู่ในหลักการของศาสนาอิสลามค่ะแต่ถ้าเขาอยู่ใน ศาสนาอิสลามนะครับแล้วเขาไปฆ่าตัวตายนั่นแปลว่าเขาจะได้รับโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากทีเดียวเพราะเขาได้ฆ่าชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เขามา แต่เมื่อเขามีปัญหาใดๆก็ตามแต่ถ้าเขาตักวาเขายำเกรงต่ออัลลอฮ์เดี๋ยวก็มีนะครับอัลลอฮ์ก็จะหาทางออกให้กับเขา ก็อัลลอฮ์ก็จะส่งคนนะครับมาช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องอาหารไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องการบริจาคทรัพย์นะครับแล้วก็การช่วยเหลืออีกมากมายนะครับถ้าเขาได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยะรุซุกมินไฮซุลายะฮ์ตะซิบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่เขานะครับโดยที่เขาไม่สามารถที่จะคณานับได้ ไม่สามารถที่จะคำนวณได้นะครับเพราะว่า เรานั้นเป็นผู้ที่ยำเกรงต่อพระองค์เพราะฉะนั้นผลของการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในอายะห์ที่สองที่สามนี้ข้อที่หนึ่งอัลลอฮ์จะหาทางออกให้ประการที่สองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงประทานริสกีประทานปัจจัยยังชีพให้แก่เขาอย่างมากมายโดยที่เขาไม่สามารถที่จะคณานับได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องทั้งหลายอันนี้เป็นผลมาจากในเรื่องของการยำเกรงเพราะฉะนั้นการยำเกรงนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาใช้ให้มากที่สุดในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนนี้นะครับก็คงจะฝากกับท่านพี่น้องไว้แค่นี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
قال يا قوم إني لكم نذير مبين. يا قوم إني لكم نذير مبين.